Shop บริการรับลง story map All Star บริการหาออสต่างๆ มากมาย และยังขาย ไอ ดี พร้อมเล่น และยังมีบริการ map Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นลงดันหาเงิน ในราคาที่ถูกและปลอดภัย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้านไฮด้าช็อปบริการกดเพชร map All Star rate สุดคุ้ม และยังมีบริการอื่นๆ ใน map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผลหรือฟาร์มเวลและยังมี ไอ ดี ไก่ตันขาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างเลยครับ อยากให้คุ้มต้องร้านนี้เลย Extreme Shop บริการรับเติม game pass map Anime Fighter Simulator ถึง rate แปดและยังมีบริการรับเติมเพชร All Star Tower Defense ถึง rate แปดอีกเช่นกัน และก็ยังมีบริการเติม game pass และกดผล map Blox Fruits และ King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้าน Q Shop บริการรับกด Robux แบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี Pass rate หกและยังมีบริการรับกดผลและ game pass map King Legacy และ map Blox Fruits แล้วยังมีบริการรับ เอ เอฟ เค map All Star Tower Defense ตั้งแต่ ห้าสิบ เพชรถึง สามหมื่น เพชร ใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
เอาละฮะท่านผู้ชมก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในช่อง ICEKHASA Channel และก็อยู่ใน map เอ เอ เอส นั่นเองครับอันนี้เป็นชื่อย่อนะผมเรียก เอ เอ เอส แล้วกันเนาะคือวันนี้นะครับอย่างที่เห็นไปหน้าปกคลิปนะครับว่าผมเนี่ยจะมาลองทดสอบดูนะครับระหว่างไคโดนะครับหรือว่าเราฟาร์มไคโดเนี่ยกับฟาร์มอาคาอินุตรงนู้นเนี่ยอันไหนกันแน่มันจะได้เงินคุ้มกว่ากันนะครับซึ่งไคโดเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน เอช พี นั่นเองครับแล้วก็ได้ตังค์ประมาณเอ่อ สามหมื่น นิดๆนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะอาคาอินุนะครับก็จะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งแสน เอช พี นั่นเองครับแล้วก็ได้ตังค์ประมาณ หกหมื่น นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้คือไม่หารนะได้คนเดียวเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าฟาร์มไคโดกับอาคาอินุอันไหนมันจะคุ้มกว่ากันซึ่งตอนนี้ผมมีเงินอยู่แล้ว สี่หมื่น รูปีนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยลบออกแล้วกันมาเดี๋ยวผมเริ่มจากอาคาอินุก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะฟาร์มตัวละหนึ่งชั่วโมงก็พอนะครับเพราะว่าหนึ่งชั่วโมงผมว่าน่าจะตัดสินได้แล้วแหละนะครับโอเคเดี๋ยวผมลุยกันเลยดีกว่านะตอนนี้ damage ผมอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบห้านั่นเองครับอันนี้คือ damage สำหรับสายฟรี damage ตัน damage ตันตอนนี้สำหรับสายเกลือนะครับเอออันนี้คือ damage ตันตอนนี้สำหรับสายเกลือเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันห้าดาวทุกอย่างเลยครับที่มีปรากฏอยู่ในตู้นะซึ่งไอที่ผมไม่มีตอนนี้ก็มีแค่ secret นะครับที่ผมไม่มีนะเออก็เลยอันนี้เป็น damage ตันสำหรับสายเกลือแล้วนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราลุยกันจริงๆเลยดีกว่าว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับมันจะได้ตังค์เท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วเราตัดไปที่ตอนที่ครบหนึ่งชั่วโมงของอาคาอินุกันเลยดีกว่านะครับ
One hour later.
เอาละฮะท่านผู้ชมผมก็ได้ทำการฟาร์มอาคาอินุครบหนึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูว่าเราได้ตังค์เท่าไหร่หนึ่ง สอง สามแทนเป็นไงครับได้มาห้าล้านสามแสนนิดๆนะครับถ้าเกิดว่าลบกับ สี่หมื่น ที่มีอยู่ตอนต้นก็จะประมาณห้าล้านสองแสนนิดๆนั่นเองครับอันนี้คือฟาร์มแค่หนึ่งชั่วโมงนะถ้าเกิดว่าสิบชั่วโมงเนี่ยก็ห้าสิบล้านใช่ไหมท่านผู้ชมโอ้โหคือโคตรจะเยอะเลยนะอันนี้ก็ถือว่ามันเยอะไหมอาจจะยังไม่เยอะมากสำหรับคนดูแต่สำหรับผมมันก็ถือว่าเยอะนะหนึ่งชั่วโมงได้ตั้งห้าล้านเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าผมไปสุ่มไข่อ่าสุ่มไข่เนี่ยเออหรือหรือว่าสุ่มสุ่มเอาดาบในคิตตันเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณเกือบห้าร้อยฟองกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหถือว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันมามาเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะทำการฟาร์มเจ้าไคโดแล้วนะครับมาดูกันว่าเจ้าไคโดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการฟาร์มกันเลย Let's go
One hour later.
เอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ฟาร์มเจ้าไคโดครบหนึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเนาะคือผมก็ไม่รู้ว่าฆ่าไปกี่ตัวนะแต่ก็น่าจะประมาณร้อยสองร้อยตัวได้อยู่มั้งอาจจะมากกว่านั้นนะครับโอเคเนาะผมได้ตังค์มาทั้งหมดณตอนนี้นะครับมีอยู่เงิน What? What the fuck? มีเงินอยู่ที่ เก้าล้านหกแสนสี่หมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รูปีนั่นเองครับน้องๆกำลังตกใจใช่ไหมว่าเฮ้ยพี่ฟาร์มไคโดหนึ่งชั่วโมงได้ตั้งเก้าล้านเลยเหรอไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คือรวมกับอาคาอินุด้วยนะครับและตัวเลขจริงๆที่ได้จากไคโดหนึ่งชั่วโมงนั้นก็คือสี่ล้านสองแสนกว่าๆนั่นเองครับซึ่งก็จะน้อยกว่าเจ้าอาคาอินุอยู่ที่หนึ่งล้านนั่นเองครับอ่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าอาคาอินุนั้นฟาร์มดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าน้องๆกำลังจะฟาร์มเงินหรือว่าฟาร์มอ่าเอาตัวละครเออฟาร์มเงินนั่นแหละนะครับน้องก็ควรที่จะฟาร์มอาคาอินุนั่นเองครับอ่าก็คือมันได้ตั้งหนึ่งล้านเลยนะเออคือความห่างชั้นหนึ่งล้านเนี่ยถ้าเกิดฟาร์มฟาร์มสิบชั่วโมงก็จะห่างประมาณสิบล้านถูกป่ะฟาร์มร้อยชั่วโมงก็จะห่างหนึ่งร้อยล้านซึ่งมันจะห่างเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะแต่ที่ให้ผมเดานั่นก็คือเวลาที่เราฆ่ามอนแล้วเนี่ยมันจะเสียเวลาตรง spawn มอนครับนั่นก็คืออ่ะสมมุติว่าผมฆ่ามอนใช่ไหมปุ๊บเนี่ยเนี่ยพอฆ่าปุ๊บเนี่ยเราต้องแบบมารอแบบประมาณสอง สาม สี่ ห้าวิอ่ะกว่ามอนจะเกิดแล้วเราค่อยแบบได้ตีอีกทีนึงซึ่งตรงนี้มันจะทำให้หนึ่งเลยเสียเวลาสองเสีย damage นะครับมันก็เลยอ่าความห่างชั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะทบไปเรื่อยสมมุติว่าผมตีไคโดนะครับตีไคโดให้อ่าได้เงินเท่ากับอาคาอินุเนี่ยนั่นก็คือต้องตีประมาณสองตัวถูกป่ะแล้วสองตัวเนี่ยก็คือเราต้องให้มันตายตัวหนึ่งก่อนอะไรประมาณนี้พอตายตัวหนึ่งมันก็ทบประมาณ สองสาม วิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อยตีอีกถูกป่ะทีเนี้ยไอ้ทบ สองสาม วิเนี่ยมันก็ทบไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราตีอาคาอินุก็คือไม่ไม่ทบถูกป่ะเออมันก็เลยแบบอารมณ์เหมือนว่าถ้าเกิดว่ามอนตายเร็วนะครับพอมอนตายเร็วปุ๊บมันก็เลยแบบเสียเวลาตรงตอนเกิดมันก็เลยแบบว่าเออแบบได้ไม่เท่ากันอะไรประมาณนั้นแหละเอาง่ายๆคือมันเสียเวลาตรงตอนเกิดนะครับแนะนำให้ตีตัวที่เลือดเยอะกว่าแบบเยอะที่สุดเลยก็ได้ก็ว่าได้อะไรประมาณนั้นแหละครับเออก็เลยตรงนี้จะเป็นจุดที่ไคโดนะครับไม่สู้อาคาอินุนั่นเองครับอ่าก็น้องๆน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับเอาเป็นว่าก็คือมันเสียเวลาตอนที่มันเกิดนี่แหละครับอืมพอตายปุ๊บมันต้องแบบมารอประมาณ สามสี่ วิถึงจะเกิดแล้วสมมุติว่าผมฆ่าร้อยตัวก็ต้องรอสามร้อย สี่ร้อยวิอะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้สามร้อย สี่ร้อยวิเนี่ยเอาสามารถไปตีแบบอาคาอินุได้ตัวสองตัวเลยอะไรประมาณนั้นเลยครับเนาะก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับเอาเป็นว่าอาคาอินุเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบในอนิเมะก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะ เอ่อห้าสิบห้าสิบแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเคยสู้กันหรือเปล่านะน่าจะไม่เคยเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม